สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แขก คำผกาชำแหละประยุทธ์ตัวอย่างของบุคคลที่ขาดความสามารถในการคิดเชิงบูรณาการ ลักขณา ปัณวิชัยหรือแขกนักเขียนเจ้าของนามปากกา คำผกา ผู้ดำเนินรายการและนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง บูด มีเนื้อหาดังนี้ ประยุทธ์ จันทร์โอชา มีผลงานอะไรเป็นที่จดจำบ้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประยุทธ์เคยแสดงวิสัยทัศน์โดยแนะนำให้ชาวนาปลูกหมามุ่ยขายหากราคาข้าวตกต่ำ เพราะหมามุ่ยนั้นราคาสูงถึงกิโลกรัมละ แปดร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นกัน ประยุทธ์แนะนำวิธีการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดและปลูกถั่วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประยุทธ์แนะแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ด้วยการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส คือให้ชาวนาที่เจอน้ำท่วม เปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวประมงแทน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำ ประยุทธ์แนะนำให้เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประยุทธ์แนะนำให้คนไทยช่วยกันสวดมนต์ไล่พายุ แนะนำให้สร้างบ้านสองชั้น หนีน้ำท่วม หรือย้ายไปอยู่บนพื้นที่สูง ก่อนจะโชว์วิสัยทัศน์สุดปัง ว่าด้วยให้ทุกโรงเรียนเลี้ยงวัวนม และทุกๆเช้าให้รีดนมวัวสดๆ ให้นักเรียนกิน นักเรียนจะได้ไม่ต้องกินนมบูด ฉันจะเริ่มต้นจากเรื่องนมวัวก่อนใครสักคนและโดยเฉพาะคนที่ดำรงตำแหน่งนายกที่ต้องรับผิดชอบดูเรื่องนโยบายสาธารณะจะต้องรู้ว่าโครงการนมโรงเรียนนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ในเชิงทฤษฎีว่าหากเด็กไทยได้ดื่มนมวัวอย่างสม่ำเสมอทุกวันจะช่วยลดปัญหาภาวะขาดสารอาหารที่เชื่อว่ามีผลต่อระดับสติปัญญาพัฒนาการของเด็กดังนั้นการผลักดันเรื่องนมโรงเรียนจะได้ประโยชน์สองทางคือเด็กไทยแข็งแรงฉลาดเพราะได้ดื่มนมน่าสนใจด้วยว่าโครงการนมโรงเรียนเป็นโครงการที่ไม่มานั่งดูว่าโรงเรียนไหนจนหรือรวยแต่เป็นโครงการที่ค่อนข้าง universal นั่นคือทุกโรงเรียนจะมีนมโรงเรียนไว้แจกเด็ก ประโยชน์ในทางที่สองคือได้ระบายน้ำนมดิบจากฟาร์มโคนมที่ก่อนหน้ารัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาเลี้ยงโคนมจากนั้นก็เกิดปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดการแปรรูปน้ำนมดิบเป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์ส่งเป็นนมโรงเรียนสู่เด็กนักเรียนทุกคนด้วยเงินและงบของรัฐบาลย่อมถือว่าเป็นนโยบายที่ฉลาดโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับวิสัยทัศน์ของนายกอย่างประยุทธ์ที่ไม่มีวันคิดอะไรแบบนี้ออกจนทำให้ย้อนกลับไปดูนโยบายนมโรงเรียนแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นนโยบายอัจฉริยะไปเลย ต่อมาโครงการนมโรงเรียนเจอปัญหาการทุจริต สาม รูปแบบคือ หนึ่ง เอานมผงมาผสม เท่ากับว่าไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการระบายน้ำนมดิบ สอง การประมูลนมโรงเรียนโดยการแบ่งโซนนิ่ง ทำให้เกิดการเอื้อประโยชน์ให้โรงงานผลิตนมผ่านการจัดโซนนิ่ง สาม มีการกินหัวคิวกันเกิดขึ้น ปัญหาการทุจริตนี้ต่อมาทำให้เกิดเรื่องนมบูดของหลายโรงเรียนต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังมีปัญหาร้องเรียนเรื่องนมโรงเรียนที่ถูกโวยมาจากทั้งสมาคมผู้ผลิตนมพาสเจอร์ไรส์และเกษตรกรเอง ดังปรากฏเป็นข่าวว่า ตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่ครม.พิจารณาอนุมัติ มีการยกอำนาจให้กรมปศุสัตว์เป็นผู้จัดสรรโควต้าขายนมโรงเรียน แทนคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมวัว มิลค์บอร์ด ที่มีตัวแทนของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอยู่ด้วยเพราะถูกมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ในความเป็นจริงกรมปศุสัตว์และองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อสค ยังเป็นหน่วยงานรัฐสังกัดกระทรวงเกษตรด้วยกัน จึงมีอำนาจในการจัดสรรโควต้าอยู่ นอกจากนี้ตามมติครม.ล่าสุด อสค ยังรับมอบอำนาจจากครม.เป็นกรณีพิเศษ และให้ผู้ใดขายหรือได้โควต้าขายนมโรงเรียนเท่าใดก็ได้ ดังนั้นประเด็นจึงอยู่ตรงจุดนี้ว่า อสค จะจัดสรรเป็นธรรมแค่ไหน และผู้ประกอบการขนส่งยังมีการผูกขาดอยู่หรือไม่ เพื่อไม่ให้กลับไปวังวนเดิมก่อนหน้านี้ อสค เป็นผู้เสนอผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาเป็นมิลค์บอร์ด แต่ สี่ ปีหลังมานี้ ชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทย เป็นผู้เสนอตัวแทนเกษตรกรเข้ามาเป็นมิลค์บอร์ด ปัญหาเรื่องนมโรงเรียนไม่มีคุณภาพไม่มีแต่อย่างใด ไม่มีการทุจริต เพราะมีการจัดสรรโควต้าให้สหกรณ์หรือผู้ประกอบการเอกชน จำหน่ายในพื้นที่ตั้งเป็นหลัก ไม่ใช่อยู่จันทบุรี แล้วได้โควต้าขายที่พัทลุง เหมือนก่อนหน้านี้ แล้วนมจะมีคุณภาพได้อย่างไรและไม่ต้องพูดถึงกำไร การให้ขายข้ามเขตจึงมีแต่ปัญหา และการจะไม่ให้ผลิตนมถุงพาสเจอร์ไรส์ สหกรณ์ที่ลงทุนตั้งโรงงานมูลค่ากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทไปแล้ว จะเสียหายหนักด้วย งบประมาณนมโรงเรียนปีละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท จึงเป็นเค้กก้อนใหญ่อีกก้อนที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมาโดยตลอดไม่นับปัญหาความขัดแย้งระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นในเรื่องการบริหารจัดการงบก้อนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องการซื้อนมข้ามแดน ข้ามห้วย ข้ามจังหวัดกันอย่างไร้เหตุผลที่ฟังขึ้น ไปจนถึงโควต้าด้านนมผง พูดง่ายๆคือมีจุดให้กินได้ทุกจุดฉันยกตัวอย่างเรื่องนมโรงเรียนมาเพื่อจะไฮไลท์วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์ที่บอกว่าวิธีแก้ปัญหานมโรงเรียนบูดนั้นง่ายมาก แค่ไปซื้อวัวมาเลี้ยงแล้วรีดนมให้เด็กกินทุกเช้า มันชี้ให้เห็นว่า หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเข้าใจหลักการของการออกแบบนโยบายสาธารณะ เช่น นโยบายนมโรงเรียนนั้นไม่ได้มีเพื่อให้เด็กมีนมกิน จบแต่บูรณาการทั้งมิติสุขภาพของเด็ก การยกระดับอุตสาหกรรมนม ยู เอช ที และนมพาสเจอร์ไรส์ การผ่องถ่ายอาชีพเกษตรกรปลูกพืชไปสู่การทำปศุสัตว์ การช่วยเหลือเกษตรกรผ่านการพยุงราคาน้ำนมดิบด้วยการเอาเงินรัฐมาซื้อน้ำนมทางอ้อมในรูปของการทำนมโรงเรียน การจ้างงาน สุดท้ายคือมิติของเศรษฐกิจ การเงินในหนึ่งโครงการหนึ่งนโยบายจึงเห็นวิสัยทัศน์ของผู้ออกแบบนโยบายว่าจะบูรณาการกี่เรื่องมาไว้ด้วยกันในเรื่องเดียว แต่คนอย่างประยุทธ์รับรู้ได้แค่นมโรงเรียนคือนักเรียนต้องกินนม บุญบาปยังมีหน้าไปบอกให้โรงเรียนเลี้ยงวัว คำถามคือใครจะดูแลวัว จะเอาที่ดินตรงไหนของโรงเรียนทำคอกวัว ใครจะเอาอาหารให้วัวกิน จะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารวัว ใครจะรู้ว่าวัวควรกินอะไรจึงมีน้ำนม และใครจะเป็นคนรีดนม ประยุทธ์คงนึกว่าเอาวัวมาตัวหนึ่งปล่อยมันเดินไปเดินมากินหญ้าที่สนามฟุตบอลถึงเวลาตอนเช้ามันก็จะเอานมมาให้รีดประยุทธ์คงไม่รู้อีกว่าการเลี้ยงนมวัวนั้นต้องใช้ยาปฏิชีวนะมากขนาดไหนสุดท้ายประยุทธ์ก็คิดไม่ได้ว่าหากคำนวณต้นทุนของการเลี้ยงวัวนมหนึ่งตัวกับการไปซื้อนมกล่องมาให้เด็กกินอันไหนจะคุ้มค่าใช้เงินน้อยกว่ากันการซื้อนมกล่องให้เด็กกินอาจใช้เงิน หนึ่งพัน บาทและเงินก้อนนี้สามารถหมุนอยู่ในระบบตั้งแต่มือของเกษตรกรยันโรงงานทำนมกล่องแต่ถ้าโรงเรียนเลี้ยงวัวเองอาจใช้เงิน สามพัน บาทแล้วเงินนี้ไม่ได้หมุนไปที่ไหนเลยนอกจากกลายเป็นภาระของครูนักเรียนนักการภารโรงทุกคนนี่คือพลเอกประยุทธ์และนี่คือคนที่เราปล่อยให้บริหารประเทศมาแล้วเจ็ดปีพลเอกประยุทธ์อาจไม่ใช่คนโง่แต่ประยุทธ์คือตัวอย่างของบุคคลที่ขาดความสามารถในการคิดเชิงบูรณาการเชื่อมโยงและขาดความสามารถในการมองเห็นภาพรวมของโลกและสังคมการที่คนเราจะมองเห็นภาพรวมของอะไรสักอย่างหนึ่งได้ต้องมีความสามารถที่จะมองเห็นถึงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เช่น มองเห็นว่าหากเราใช้เงิน สอง ล้านล้าน ปล่อยซอฟท์โลนให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ประสบปัญหาจากโควิด จะทำให้กลุ่มธุรกิจจ่ายเงินเดือนลูกจ้างต่อไปได้ ผลก็คือลดปัญหาคนว่างงาน และปัญหาคนว่างงานไม่ต้องมาเป็นภาระของกองทุนประกันสังคม คนงานยังมีเงินเดือน รัฐบาลไม่ต้องออกโครงการคนละครึ่ง กระตุ้นการใช้จ่าย เพราะคนมีเงินอยู่ในมือก็ออกไปใช้จ่ายตามปกติการบริโภคภายในยังคงอยู่ รัฐยังมีรายได้จากแวตและภาษีสรรพสามิตและอื่นๆ อีกมากมาย ความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหล่านี้ที่พลเอกประยุทธ์มองไม่เห็นไม่เข้าใจ แต่บริหารประเทศเหมือนทำงบใช้จ่ายครอบครัว เช่น กู้เงินมาแล้วไม่ได้ใช้ ก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลเก่ง ไม่สุรุ่ยสุร่าย ซื่อสัตย์ ประหยัด อดออมเฮ้ย เดี๋ยว เขาไม่ได้ให้กู้เงินมาค้างท่อ เขาให้กู้มาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเข้าใจกลไกเหล่านี้ได้เลย เพราะตลอดชีวิตไม่เคยต้องบริหารอะไร เป็นนายกขึ้นมาได้ก็เพราะรัฐประหารมาจนได้ครอบครองอำนาจรัฐจากนั้นก็ใช้วิธีการขายต่อเช่าเซ้งอำนาจรัฐให้นักการเมืองตัวเองนั่งกระดิกเท้าเก็บค่าเช่าไปวันๆมีบริวารคอยป้อยอสรรเสริญหลอกให้ประยุทธ์พูดบ้าๆบอๆไปตามแรงอวยนักการเมืองก็ไม่โง่เช่าเซ้งอำนาจรัฐจากประยุทธ์มาแล้วค่อยๆสะสมกำไรส่วนต่างบนความป่วยความตายของประชาชนไปลึกๆก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าประยุทธ์เผลอก็จะเอาอำนาจรัฐนั้นกลับคืนมาเหมือนกันเรื่องอะไรจะจ่ายค่าเช่าไปฟรีๆโดยที่ประยุทธ์ในฐานะเจ้าของหรือนายหน้าก็ไม่เคยมาช่วยทำนุบำรุงอำนาจนี้ให้มีศักยภาพที่จะเอาไปทำมาหากินได้วันนี้เราจึงเห็นภาพรอยร้าวในพรรคพลังประชารัฐที่ดูเหมือนว่าประยุทธ์จะถูกนักการเมืองเทก็นั่นแหละแค่เรื่องนมบูดยังไม่เข้าใจแล้วประยุทธ์จะมาเข้าใจอะไรในเรื่องความสัมพันธ์ของผู้คนและอำนาจในโลกของการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ